ลิขิตไพร ลำนำสาละวินตอนที่ 8 เด็กน้อยหลับสนิทเหมือนลูกลิงโอบกอดแม่ บางสิ่งแอบเนียงมองอยู่ไม่ไกลหลังต้นไม้ใหญ่นั่น เส้นผมสีดำยาวล้อสายลมโชยพลิ้วไสว ตะกิแมวอุ้มเจ้าตัวน้อยแล้วเดินกลับไปที่เรือ บางสิ่งหลังต้นไม้ใหญ่เริ่มการเคลื่อนไหว เสียงกระรอกร้องมาเป็นระยะระยะ เด็กน้อยบนบ่าส่งเสียงบางอย่างเบาๆ เขาอุ้มเด็กน้อยลงเรือ สั่งทูเลติดเครื่อง เรือแล่นเอื่อยๆออกจากริมฝั่ง เจ้าตัวผิวสีน้ำผึ้งโผล่ออกมาจากแนวป่า ผิวกระทบแดดระยับจับตา สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าประดุจประติมากรรมที่เสกสรรปั้นแต่งโดยฝีมือเหนือกว่ามนุษย์จะทำได้ เส้นผมยาวพลิ้วไสว เธอมีเพียงบางอย่างผืนน้อย ปิดบังช่วงล่างไว้ความกว้างเพียงฝ่ามือเดียวเท่านั้น สาวน้อยตรงหน้าส่งเสียงเลียนแบบกระรอกอีกครั้ง แต่คราวนี้ส่งเสียงเจือแววร้อนรน เด็กน้อยตื่นและหันไปมองบนฝั่ง เสียงสำเนียงภาษาที่มิคุ้นเคยดังออกมาจากเด็กน้อย รัวเร็วจนจับใจความไม่ได้ ทำให้นึกไปถึงภาษาออสโตรเอเชียติก ซึ่งเป็นภาษากลุ่มใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบางส่วนในอินเดีย บังคลาเทศ ชื่อนี้มาจากภาษาละตินที่แปลว่าใต้ และชื่อทวีปเอเชียในภาษากรีก ชื่อของภาษาตระกูลนี้จึงหมายถึงเอเชียใต้ ในบรรดากลุ่มภาษาทั้งหมด ภาษาเขมร เวียดนาม และมอญ เป็นภาษาที่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ภาษาเขมร เวียดนาม จึงเปรียบเสมือนภาษาทางการ ส่วนที่เหลือมักใช้กันในทางชนกลุ่มน้อย โดยมากเชื่อกันว่า ภาษาเหล่านี้คือภาษาดั้งเดิมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอินเดียตะวันออก ส่วนภาษาอื่นในกลุ่มนี้จะอยู่ในตระกูล อินเดียยูโรเปียน คร่า ไทย และภาษาย่อยของทิเบต พม่า เนปาลตะวันออก แต่ก็แตกแขนงออกจากออสโตรนีเชียนเช่นกัน ด้วยจังหวะการพูดที่รัวเร็วจนไม่เป็นคำนั้น จึงยากยิ่งแก่การทำความเข้าใจ อย่าว่าแต่ตะกิแมเลย ขนาดพรานเฒ่ายังมึนมิใช่น้อย สาวน้อยตรงหาดทรายแสดงอาการพะว้าพะวง เหมือนเรากำลังลักพาสิ่งของสำคัญไปจากเธอ ตะกิแมสั่งให้ทูเลค่อยๆหันเรือเข้าเทียบท่าอีกครั้ง ยิ่งใกล้ ยิ่งเห็นอย่างแน่ชัดแล้วว่าเธอไม่ใช่พวกซาไก แต่ออกไปทางอารากันผสมเนปาล จมูกที่โด่งเป็นสัน คิ้วเข้ม ตาสีดำดุดัน ปนหวาดระแวง ตามร่างกายมีขนขึ้นอยู่บางเบา ไรผมแต่งแต้มจนเสมือนรอบริมฝีปากมีหนวดขึ้นปกคลุมอยู่บางๆ เรือเทียบท่า เธอเผ่นแผลวหายวับไปในราวป่าอีกครั้ง ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายของพวกบนเรือ เตอร์กิแมหันควับไปมอง พวกนั้นคงเห็นในตาเตอร์กิแมเริ่มเปลี่ยนสี จึงพากันก้มหน้าลงมองเพียงพื้นกระดานเรือทันที ทุกครั้งที่ตาคู่นี้เปลี่ยนสี พวกนี้ย่อมรับรู้ดีว่าความอดกลั้นขีดจำกัดล่างกำลังจะขาด ไม่ว่ากันในความหื่นกระหายของสัตว์เพศผู้ ถ้านั่นคือเดรัจฉาน แต่นี่คือนักรบ เรือไหวโคลงอย่างแรง คอมแบทเบอร์ 43 ของทูเลปะทะกับกรามของลูกน้องคนนั้น เสียงประดุจลูกมะพร้าวโดนทุบด้วยค้อนปอน ไม่มีสำเนียงโอดครวญหลุดออกมาให้ได้ยิน มีเพียงเสียงจังหวะสองจังหวะคือศีรษะกระทบกราบเรือและเลือดที่ไหลปรีออกมาอย่างบาดแผล ลูกน้องคนนั้นเอนตัวกลับมาบนเรือ นั่งตัวตรงเอามือไขว้หลังตัวเอง จังหวะเดียวกันกับที่ทูเลง้างขาขวาอีกครั้ง เตอร์กิแมเหวี่ยงตัวเองลุกขึ้น อาศัยกระดูกงูบนพื้นเรือเป็นจุดค้ำยัน ขาซ้ายยันกลับหลังปะทะแข้งขวาที่เหวี่ยงมา หน้าแข้งมิอาจปะทะหน้าแข้งทูเลโดยตรงได้ แต่อุ้งเท้าและแรงรีคอยของร่างกายจะดูดซับน้ำหนักส่งต่อไปยังจุดศูนย์ถ่วงบนพื้นกระดูกงูเรืออีกทอดหนึ่งโดยอัตโนมัติ จะไม่เกิดอาการบาดเจ็บของทั้งกล้ามเนื้อของทั้งคู่ แต่ใต้พื้นรองเท้านี่สิ เตอร์กิแมเสริมแผ่นเหล็กแบบรองเท้าทำเหมือง เจ็บนิดนะทูเลเอ๋ย เรือทั้งเล็กและยาวทำให้ทุกคนตกจากเรือทันที เด็กน้อยนี่ไวยิ่งกว่าลิงอีกนะ กระโดดลงน้ำ ลากเตอร์กิแมทุลักทุเลขึ้นฝั่ง น้ำตื้นเพียงหน้าแข้ง แต่เขากลับคว่ำลงทั้งตัว ลูกน้องที่เหลือ รีบเข้ามาประคอง เห็นได้ชัดว่าเจ้าเด็กป่านี่ไม่ได้กลัวน้ำ ออกจะปราดเปรียวและช่ำชองด้วยซ้ำ ทันเห็นทูเลตาเหลือก คงเพราะตกใจที่ปะทะกัน ที่สำคัญ สะใจที่สุดคือพรานเฒ่าคนเก่งของเราตกน้ำป๋อมแปม ลูกน้องคนที่เลือดอาบเข้ามาถอดเสื้อให้เตอะกิแม มันพยายามบีบน้ำออกจากเสื้อและสะบัดให้หมาดที่สุด เลือดที่ยังไหลรินออกมาเป็นทางดูแล้วน่าจะเย็บสัก 4-5 เข็ม แต่แค่ใช้วัสลินผสมผงชูรสอุดเอาง่ายกว่า ลูกน้องเอากล่องพยาบาลมาให้เตอะกิแมลงมือทำแผลให้เอง ทูเลยืนมองทำตาปริบๆ พรานเฒ่าก่อไฟเพื่อตากเสื้อผ้าและอุปกรณ์บางอย่างให้แห้ง แววตาที่มองมาทำให้เตอะกิแมอดกลั้นเสียงหัวเราะไม่อยู่อีกต่อไป เสียงหัวเราะผสมความสะใจดังก้องป่า เมื่อลูกพี่ส่ง ลูกน้องรับกันเป็นแถวไม่เว้นแม้กระทั่งทูเล พรานเฒ่าทำเพียงครางหึๆในลำคอ เสียงหัวเราะของเราลอยละล่องเหนือผืนน้ำสาละวิน กว่าเสื้อผ้าและข้าวของจะแห้ง วันนี้คงต้องค้างกันที่นี่ เด็กน้อยนั่งยองๆมองตาใสแป๋ว เตอะกิแมกวักมือเรียก ทำให้เด็กน้อยกระโดดมานั่งตัก บริสุทธิ์ใดเท่าจะบริสุทธิ์เท่าไพรพนา งามใดเล่าจะใสซื่อเท่าในตาที่จ้องมองมานี้ ลูกอมในกระป๋องไม่เปียกน้ำ แต่บุหรี่บางมวนน้ำเข้าเรียบร้อยแล้ว ลูกน้องต้องเอามานั่งตากให้ใหม่ มีแต่ขี้โยของพรานเฒ่าเท่านั้นที่ไม่ได้เปียกน้ำอันใดเพราะถูกเก็บไว้ในกระป๋องพลาสติกอย่างดี ลูกอม 2-3 เม็ดถูกยื่นให้เจ้าตัวน้อยบนตัก ซึ่งไม่มีอาการโลภให้เห็น ที่ทำคือบรรจงใส่ปากอมทีละเม็ดทีละเม็ด พริ้มตา ลิ้มชิมรสอย่างมีความสุข เสียงกระรอกร้องแว่วดังมาอีกครั้ง เด็กน้อยส่งเสียงตอบรับ เจ้าของเสียงค่อยๆโผล่ออกมา บางสิ่งอูมสล่างคู่นั้นปรากฏชัดแก่สายตา หันไปมองข้างหลัง ลูกน้องทุกคนยกเว้นทูเล หันหน้าไปมองผืนแผ่นน้ำ พรานเฒ่าเดินเข้ามาหา ตามด้วยทูเล พรานเฒ่านั้นเชื่อมั่นในสัจจะและความเป็นสิ่งที่เรียกว่าประดุจเสือในตัวแก ส่วนทูเลในดวงตาคู่นั้นมีแต่โซโซเมียเท่านั้น จนไม่มีที่อื่นใดเผื่อแผ่ให้ใครอีก มือซ้ายทูเลกำมีดข้างเอวมั่น พรานเฒ่าพ่นควันขี้โยปุ๋ยๆ ส่วนเด็กน้อยลุกวิ่งออกไปยื่นลูกอมในมือให้กับแม่สาวน้อยนั่น พร้อมทั้งทำไม้ทำมือ อีกทั้งภาษาที่มิอาจเข้าใจ ความเอื้ออาทร การแบ่งปันงดงามเสมอที่ประจักษ์ตรงชัดตรงหน้า สาวน้อยค่อยๆเอาลูกอมเม็ดจิ๋วแตะตรงปลายลิ้น ลิ้นสีชมพูระเรื่อค่อยๆตวัดลูกอมเม็ดจ้อยเข้าปาก เจ้าหล่อนทำตาโต คายออกมาดม แล้วใส่ปากอมอีกครั้ง ความงดงามของมนุษย์อยู่ตรงใสซื่อบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ไม่มีเล่ห์กลหรือมายาลวงหลอก เจ้าลูกลิงน้อยวิ่งจ้นกลับมานั่งบนตักเตอกิแมอีกครั้ง เอามือกำผมบนศีรษะขยุกขยิกไปมา สีข้างเจ้าตัวจ้อยเริ่มช้ำ เตอกิแมจึงให้ลูกน้อง ไปเอายาแก้ปวดมาให้ เอาใส่ปากเจ้าตัวจ้อย แต่ก็ถูกคายทิ้งทันที แล้วเอามือขูดลิ้นตัวเองเป็นการใหญ่ เอาแล้วไง วิธีไหนกันถึงจะให้กินได้ เตอกิแมทำให้ดูก่อน1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ดผ่านไป เจ้าตัวจ้อยบนตักนี่ไม่มีทีท่าว่าจะทำตาม พรานเฒ่ามองอยู่นาน จึงบอกว่า เตอกิแมต่อให้กินยานี้ให้มันดูจนหมดกระปุก ก็อย่าหวังว่ามันจะทำตาม เออใช่เนาะ เอาลูกอมใส่สิ หันไปยักคิ้วให้พรานเฒ่า เห็นเพียงแค่พรานเฒ่าส่ายหัวไปมา เจ้าตัวจ้อยบนตักเลือกกินแต่ลูกอม ยามันไม่แตะ เตอกิแมแยกเขี้ยว กำลังจะสั่งทูเลง้างปากแล้วยัดลงคอหอยแบบป้อนยาหมา ให้รู้แล้วรู้รอดไป แต่พรานเฒ่าเดินมาพร้อมหยิบยาไปชุบอะไรบางอย่างในขวด เจ้าตัว ดม เอาปากแล้วอ้าปากแล้วกลืนทันที พรานเฒ่ายักไหล่ส่งขวดนั้นมาให้ น้ำผึ้ง มิน่าเราเจ้าเด็กตัวจ้อยคว้ากลืนโดยไม่ลังเล น้ำผึ้งกับความคุ้นชินของคนป่า พวกเขาย่อมรู้ดีว่าน้ำผึ้งไม่เคยมีพิษภัยต่อพวกเขา ผิดกับคนเราคนเมือง น้ำผึ้งเจือยาพิษเสมอ พรานเฒ่านั่งลงข้างๆ เอาน้ำผึ้งผสมสมุนไพรบางอย่างโปะนวดที่แผลให้เจ้าลูกลิงน้อยนี่ ได้ยินเสียงมันบ่นอู้อี้ มือน้อยค่อยๆโอบรอบคอตะกิแมอีกครั้ง น้ำลายไหลย้อยจากปากลงสู่ไหล่จนรู้สึกได้ เธอผู้นั้นค่อยๆนั่งยองๆตรงหน้าเตอกิแม สายตาประสานกับดวงตาดำขับนั่นเหมือนมีแววบางอย่างพลิ้วไหว จึงบอกให้ทูเลหยิบเสื้อแจ็คเก็ตฟินของเขามาให้เธอ ทูเลคลุมลงบนร่างแน่งน้อยนั่น แต่แม่คุณกลับเอาออกเสียทุกครั้ง จนทูเลเริ่มแยกเขี้ยวแล้ว เตอกิแมจำต้องลุก ส่งเจ้าลิงน้อยนี้ให้ทูเล ก่อนจะจับแม่นี่ยืนขึ้น ให้ตายเหอะ แม่นี่จ้องตาเขม็ง เขาจับแขนเจ้าหล่อนใส่ทีละข้าง กัดกรามแน่น ก่อนก้มลงรูดซิปแจ็คเก็ตให้ยายนี่ อื้อฮือ ค่อยเข้าท่าหน่อย ยายนี่ขลุกขลิกขยุกขยิกจะถอดเตอกิแมจึงฟาดเปรี้ยงเข้าให้ที่มือน้อยๆนั่น เจ้าหล่อนตกใจยืนตะลึงแต่ชัดเจนว่าไม่กล้าถอดอีก แต่แม่คุณขยุกขยิกเพราะความไม่คุ้นเคย จึงกลายเป็นภาพที่น่าเอ็นดู ดอกเอื้องบางอย่างส่งกลิ่นหอมละมุน เตอกิแมไปเก็บมาหายางเส้นเล็กๆเอามัดผมให้ยายนี่ จากนั้นแซมดอกไม้ลงไปเธอยืนนิ่งเสมือนหุ่นจ้องตาเขม็งเขาจึงจูงมือเธอไปที่ริมน้ำ ใช้น้ำแทนกระจกให้เธอส่องมองดู ตากลมโตกระจ่างจ้อง แน่นิ่งเจ้าหล่อนเอื้อมมือน้อยๆนั่นสัมผัสมวยผมที่ถูกยางรัดไว้ แล้วเอื้อมมือหยิบดอกไม้มาสูดดมก่อนยื่นส่งให้เตอกิแม เขาเอาดอกไม้ดอกนั้นทัดผมเธออีกครั้ง เธอยืนนิ่งจ้องมองตาประสานกันอีกครั้งแววตาคู่นั้นกลับเจือบางสิ่งบางอย่างไว้ บางสิ่งบางอย่างนั้นทำเอาเขาขนลุกซู่ พรานเฒ่ามาดึงเตอกิแมออก สิ่งที่พรานเฒ่าพูดยิ่งทำให้ขนลุกยิ่งกว่า แข้งขาอ่อนแรงจนแทบต้องนั่ง คุกเข่าซะเดี๋ยวนั้น เตอกิแมรู้ไหม การเอาเสื้อผ้าสวมให้กัน และยิ่งเอาดอกไม้หยิบยื่นให้กัน ชาวป่าเบเซเดอร์ถือว่าเป็นการมั่นหมายก่อนการออกไปครองคู่อยู่ด้วยกัน ชิปหาไม่เจอละเตอกิแมทำอะไรลงไปเนี่ย ก่อนจะเข่าอ่อนค่อยๆนั่งแผละลง ยายนั่นยืนนิ่งจ้องมองเขม็งท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างสะใจของพรานเฒ่าและเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งของทุกคน เตอกิแมอยากตายเสียให้รู้แล้วรู้รอดจริงๆ จบตอนที่8ค่ะรอติดตามตอนที่9เร็วๆนี้นะคะ